รวมกันเลยอ่ะ
รวมหน่อยเด้อ
ไอ้คุยเขากำลังมันอยู่ เฮ้ยใครดันเฮ้ย
ไม่ไม่พี่สองพี่ผมไปนั่งในเก้าอี้ดูไว้ได้ป่ะแล้วแบบถูกใจก็กดกลับมาอะไรเงี้ย
กดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
ได้ยินดี
วอนให้ลมช่วยพัดใจพี่ไปให้ถึง
นั่งครับเธอนั่งนั่งนั่ง
ผ่านดวงใจที่ลอยลงไปบนนภา
เปิดไร
กดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
เห็นไหม
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จุ่มแทบพัดค่ะดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จุ่มแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง นั้นแดงกว่าใครใจพี่จุ๋มแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ใจทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่
เซฟขึ้นมานั่งบน
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง จบแล้วค่ะจบแล้ว สวัสดีครับหนูชื่อบอนนี่ครับ อ่ามาจากโรงเรียนบูครับ เด็กที่ขึ้นชื่อว่าเรือน
ชื่อสวัสดีเลย
ในโรงเรียนครับผม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ครับทำไมเลือกเพลงนี้ครับ
เลือกเพลงนี้เพราะว่าชอบเพลงครับแล้วก็อยากมอบเพลงนี้ให้คนคนหนึ่งด้วยครับ
โอ้โห ให้ใครคะบอกได้ไหม
บอกบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
มอบให้ LaimSing ชัวร์
ไม่ได้
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง
เชี่ยว
รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงก็คงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกัน แต่ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ สวัสดีค่ะ ชื่อ Remind ค่ะ มาจากโรงเรียนบลูค่ะ
Bluehawaii ฮะ Bluehawaii
ทำไมน้องถึงเลือกเพลงนี้ครับ
อ่าจริงๆเลือกไว้หลายเพลงแต่ว่า เพลงนี้มันขึ้นมาในหัวเพลงแรกก็เลยเอาเพลงนี้แทน
อ่าฮะ ไม่ได้แบบว่าจะสื่อถึงใครใช่เปล่า
ไม่มี
อ่าแล้วมีหวานใจหรือยังครับ
หวานใจไม่มีค่ะ
ทุกคนได้ยินไหมน้องไม่มีหวานใจนะ
ไม่จริงมั้งครับผมเห็นเขาอยู่กับผมผมเห็นเขาอยู่กับคู่บ่อยอ่ะ
ก็พี่ถามหาหวานใจหนูหวานใจไม่มีแต่หนูมีแฟนไง
เอ้า โอ้จบแล้ว
จบครับจบครับเก็บเก็บของครับ
ร้องเหรอ
ที่ไม่หา ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าในวันนั้น
กด X ไปเลยกด X ไปเลย
ขอเธอไว้หรือ
กด X ด้วย
ขอบคุณที่เธอจูบ
ไปไปเลย
ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมีเพราะฉันขอหรือเปล่า
ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ เธอสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เธอ ในวัน นี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
ชื่อแคตตี้แบ็คค่ะอยู่ Bluehawaii ค่ะ มีพี่สาวชื่อนาตาชาค่ะพี่พี่ชายชื่อปองปอนหมามีชื่อเวฟค่ะป๊าป๊าชื่อออดี้ค่ะ
ที่มองเข้ามา มี
เพราะอยู่
อิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉัน
พี่ดูพวกเอ๋อดิ
ยอมให้ใครไม่แย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจึงเป่าคาถา
ไม่ขึ้นไปยืนข้างหลังมันวะ
เฮ้ย เฮ้ย ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
นี่ไงต้ม
จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้เบาเป็นน้อยที่คอยมาทักและขอให้ความรักนี้ ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอ เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครกล้าที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันตามสายตาให้เธอมอง ที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หนูชื่อจัสมินนะครับ จัสมิน เอ ที เค Boy หนูไม่มีลูก หนูไม่มีลูก ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ครับ
ครับ อันนี้หนูมาจากสีอะไรครับ
มีมีผัวยังครับ
มาจากสีแบ็คครับ
ทำทำไมทำไมหนูถึงร้องเพลงนี้ครับ
หนูอยากให้ใครคนหนึ่งเขาหลงรักหนูครับ
เกิดปุยมุย
ใครใครใครอะใครใครเหรอ
ใครครับใครใคร
อะไรอะสีอะไรไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไหม
สีดำครับ สีดำ
เฮ้ย
สีดำด้วย
สีดำด้วยโอ้
อู้อู้
อ่า
ไปก่อน
ไม่ใช่ผัวพี่ใช่ปะ
เขาไม่ได้
ใจเย็นครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่เบฟเปล่าใช่เบฟเปล่า
จะมีวัฒนาได้จีบดาวบ้างบ่ครับ
หนูหนูขอเวลาห้านาทีได้ไหมคะ
ห้านาทีเลย ลุย สี่ชื่อวันฮะ
อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจ จะอยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกอย่างที่เธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือ อยู่ในทุกวันเดิมๆไม่เคยได้เพิ่มเติมอะไรไปกว่านี้แค่ได้อยู่คอยมอบความรู้สึกดี ได้เท่านี้ แต่ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แพ้ที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกัน แค่ได้ดูแลตอนเธอเหงา ซบลงตรงนี้ข้างๆฉัน เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป เธอจะเองยืนไม่ไหวหลับลงตรงนี้ฉันจะไม่จากไปไหนไกล ขอแค่เธอหายดี
อู้ จบยัง
แม้ว่าเธอไม่สนใจและแม้ว่าเธอไม่เคยเห็น แม้ว่าฉันจะเป็นคนเดียวเดียวที่เธอนั้นมองผ่าน แต่ขอให้เธอได้รับรู้แม้จะอีกนานแสนนานสักเท่าไร สวัสดีครับ ชื่อลินลินครับ
เย้
สีเขียวเป็นลูกป้าชาเขียวกับมามีใบบัวครับ
เลือกร้องเพลงนี้ครับ
เพราะว่านิโคตินจะคอยช่วยทุกอย่างสำหรับหนูครับ
โอ้ว่าแล้วก็ซื้อเลยปะ
เสียงทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายโดดพ้นหัวใจลมมาลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาละไม่เอาโดนทิ้งมือไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนธาตุไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนะรอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากที่หามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายโดดค้นหัวใจลมมาลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นานหัวใจคงจะโดนธาตุไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ตายทั้ง เป็น ฉันคงนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ เพราะว่าใจคงจะโดนธาตุไฟรักเขาเหล็กลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้ง กันไป ช้านิดน่ารอวันที่ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน วันนี้เธออย่าเพิ่งไป สวัสดีครับชื่อหมูปิ้งครับมาจากบาวฮะฉายาหมูปิ้งบาร์เบอร์ฮะ
ปิ้งบาร์เบอร์ ไม่ทราบว่าทำไมเราถึงร้องเพลงนี้หรอ
อ่า ชอบฮะชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็ร้องให้แฟนด้วยครับ
แฟนคนไหนครับบอกบอกได้ไหม
อ่า แฟนคนใส่หมวกแดงฮะ
ตายทั้งเป็นร้องให้แฟนเหรอ ตายทั้งเป็น อ๋อโอเคโอเค
เขาไม่ได้ยินว่าเธอ
โอ้แต่ร้องเพราะมากเลยครับผมไม่โกรธนะครับที่เคยไล่แทงผมไว้
ไม่ได้ยินเสียงเขาอ่ะแต่ได้ยินเสียงทุกคนนะ
ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแล้วก็
คนที่ร้องเพลงไม่ได้ยิน
ฝาก ทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลัง
ใจแล้วไม่ให้คืน
อ๋อจริงๆคนที่ร้องเพลงไม่ได้ยินเมื่อกี้
ครับผมขอบคุณน้องด้วยนะครับ
เอาเฮ้ยแต่พวกกูอยู่ Bluehawaii จะเดินไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ศพนอนกองตาย พวกกูจะซิ่งรถตามไปจะให้ไปล่าที่ไหนก็แค่บอก location มาเย็ดเค แล้วพวกกูมาเป็นกองทัพเป็นตีโรงเรียนไหนก็มีแต่คำว่าชนะเอ้า แล้วมัวรออะไรกันกูให้โอกาสนี้หรือจะไปนรกกัน